วันนี้อีกแล้วนะฮะโอ้โหวันนี้ข่าวเยอะแน่เย็นนี้กระทรวงสาธารณสุขจัดเวทีเรื่องพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัย ไม่ใช่ผู้เสียหาย
ค่ะ
จากการรับบริการทางการแพทย์
ที่มีการว่ากันมากมายพูดกันถึงเยอะแยะเลย แล้วก็แต่งชุดดำกันของ
ถูกต้อง
บุคลากรทางการแพทย์นะคะ
วันนี้นะฮะสองฝ่ายจะไปร่วมในเวทีเดียวกันน่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ
เมื่อวานนี้สมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยเขาจัดสัมมนา
ค่ะ
นายกแพทยสภาคุณหมอสมศักดิ์โล่เลขาไปด้วย
อืม
ขณะที่ตัวแทนภาคประชาชนก็อย่างคุณสารีอองสมหวังผู้จัดการมูลนิธิเพื่อบริโภค
ค่ะ
เพื่อผู้บริโภค ประเด็นสำคัญคุณหมอสมศักดิ์บอกนะฮะว่า ประเทศไทยไม่เหมาะกับการใช้กฎหมายนี้โดยอ้างอิงสวีเดน
อืม
คุณหมอสมศักดิ์บอกว่าสวีเดนเนี่ยนะฮะ ภายหลังจากใช้กฎหมายแล้วอัตราการฟ้องร้องหมอเพิ่มขึ้น1975มีการร้องเรียน600กว่าราย
ค่ะ
พอปี 2004 ก็คืออีก 29 ปีต่อมา มีการร้องเรียนเป็นหมื่นราย
อือหือ
คณะกรรมการของสวีเดนก็ยังมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ 60-70%
ค่ะ
เป็นผู้ตัดสินซึ่งต่างจากของไทยซึ่งกลายเป็นประเด็นอยู่ ก็คือคณะกรรมการที่จะพิจารณา
ค่ะ
ซึ่งนายกก็บอกอันนี้เห็นด้วยจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือคณะกรรมการที่จะพิจารณาเรื่องเยียวยาว่าเงินเท่าไหร่อย่างไรให้หรือไม่ให้
อืม
แต่คุณหมอสมศักดิ์บอกว่า ของเขาเนี่ย มีกฎหมายนี้ยิ่งร้องเรียนฟ้องร้องเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นะฮะ และอีกข้อหนึ่งคณะกรรมการเขาก็มากแพทย์มีสัดส่วนเยอะ
ค่ะ
ข้อต่อมาคุณหมอสมศักดิ์บอกว่ากฎหมายสวีเดนต่างจากของไทยชัดเจน สวีเดนระบุว่าถ้าผู้เสียหายไม่พอใจการเยียวยาสามารถไปฟ้องศาลได้แต่ต้องเสียเงินค่าศาล
อืม
ซึ่งค่าใช้จ่ายแพง
ค่ะ
แต่ของไทย ฟ้องได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายคือเยียวยาแล้วยังไปฟ้องเพราะเป็นคดีผู้บริโภคคือไม่เสียค่าใช้จ่าย เงินที่จ่ายเข้ากองทุนที่จะเอามาจ่ายเยียวยาเนี่ยคุณหมอสมศักดิ์อ้างว่าของสวีเดนเนี่ยมาจากภาษีท้องถิ่นหรือภาษีของรัฐสวีเดนเก็บภาษีสูงมาก
ค่ะ
นะฮะ ขณะที่ของประเทศไทยเนี่ยเอาเงินมาจากสถานพยาบาล เพราะฉะนั้นถึงเวลาเนี่ยมันจะไปผลักภาระให้กับผู้บริโภค นอกจากนี้เนี่ยนะฮะ สวีเดนเขาจะไม่จ่ายให้กับเรื่องเล็กๆน้อยๆของเราเนี่ยจ่ายหมด
อืม ค่ะ
อันนี้คุณหมอสมศักดิ์ก็พยายามเปรียบเทียบกับสวีเดน สุดท้ายก็ยกประเด็นว่าอนาคตจะมีการร้องเรียนเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว ยกตัวอย่างสวีเดนอย่างที่ว่าแสดงว่ากฎหมายแบบนี้ไม่มีส่วนช่วยลดการร้องเรียน
อืม
คุณหมอสมศักดิ์ระบุว่าทุกคนจะไปศาลเตี้ยแทนศาลจริงเพราะได้เงินเท่ากันแต่เร็วกว่า
ค่ะ
และที่สำคัญ แพทย์ก็จะหลีกเลี่ยงการรักษาที่มีความเสี่ยงสูงคือไม่รักษาเลย
อืม ค่ะ
เพราะรักษาแล้วเสี่ยงเสี่ยงแล้วแต่ตัวเองซวย
อาจจะเป็นลักษณะการส่งต่อส่งต่อนะคะ
แล้วมันก็จะกลายเป็นภาระกับหรือเป็นปัญหากับคนไข้เอง
ค่ะ
เพราะแพทย์เขาก็บอกว่าเขาก็เสี่ยงเขาก็ไม่ทำ
อืม
อะไรอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ ขณะที่คุณหมอสมศักดิ์บอกว่าควรจะต้องมีการแก้ไขซึ่งก็จะไปเสนอกับที่ประชุมในวันนี้หรือไม่
ค่ะ
คุณสาลีอองสมหวังยกตัวอย่างว่ามาตรา 41 ซึ่งใช้กับกรณีเยียวยาผู้ป่วยบัตรทองเนี่ย
อืม
ข้อที่ 1 คือ มันไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะ
ค่ะ
มีการยกตัวอย่างว่าปี52ปีที่แล้วมีคนร้องเรียน810คนอันนี้เฉพาะบัตรทองนะฮะ เป็นผู้เสียหายเข้าข่ายเนี่ย
ค่ะ
660จาก810แล้วใช้เงินชดเชยเยียวยาไป73ล้าน
อืม
เฉลี่ยคนละ 110,000 บาท อันนี้เฉพาะบัตรทองคือหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ค่ะ
คุณสาลีบอกว่าคนที่อยู่ในประกันสังคมกับราชการหรืออื่นๆเนี่ย มันไม่มีโอกาสอย่างนี้ก็คือการเยียวยากฎหมายฉบับนี้จะมาอุดช่องว่างตรงนี้
ค่ะ อืม
ทำไมถึงไม่ให้เขา วันนี้จะถามก่อนเลยอันนี้คุณสาลีบอกนะฮะว่าตกลงแพทยสภาหรือแพทยสมาคมหรือสมาพันธ์ผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์หรืออะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ก่อนจะมาคุยกันเนี่ยจะถามก่อนเลยว่าจะเอาหรือไม่เอา
ถามก่อนเลยว่าคือคุณหมอเนี่ยต้องการกฎหมายเพื่อประชาชนหรือไม่แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะคะพรรคการเมืองเนี่ยคุณสาลีบอกว่าก็ต้องแสดงความจริงใจอย่างเช่นส่งตัวแทนที่เป็นคุณหมอเนี่ยมาถกในขั้นกรรมาธิการสภาจะได้ช่วยลดความกังวลว่าจะไม่ได้มีการดำเนินการแก้ไขนะคะอันนี้ต้องบอกว่าติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะว่าวันที่3สิงหาคมตามวาระเนี่ยก็จะเข้าที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะ
ครับ นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ วันนี้ก็จับตาดูกันอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับคุณจินตกาครับก็พยายามจะอธิบายขยายความว่าหลักการมันคืออะไรยังไงความแตกต่างซึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความไม่ไว้วางใจกันมันคืออะไรอย่างไรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ